สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วกับไก่บ้านสวนวาสนาดีนะครับ เห็นชุดนี้บ่อยก็ไม่ต้องตกใจนะครับ เนื่องจากมันเป็นวันหยุดผมก็ได้มีเวลาถ่ายคลิปสักทีจะได้มีเวลาลงคลิปให้เพื่อนๆนะ หลังจากที่หยุดไป 10 วันเนี่ย10 กว่าวันแหละ คืออัดอั้นมากๆนะครับ ปวดหลังบอกเลยอันนี้ก็เริ่มดีขึ้นแล้วนะเราก็ไปทำหลังบ้านอีกแล้วนะครับ ไปซ่อมรั้ว แล้วก็ไปกางสแลนอะไรทั้งหลังบ้านข้างบ้าน ก็อาการปวดหลังกลับมาอีกแล้วนะครับ เพื่อนๆแต่ก็ ไม่ถึงรอบแรก นะสำหรับคลิปนี้ นะฮะก็หลังจากที่เรา ล้างแป้งหมัดหมาออกจากใบเรียบร้อยแล้วสำหรับเจ้าไวท์ลาวาของเราอะเนาะ ก็จะบอกว่า แป้งหมัดหมาก็โอเคนะจำนวนไรลดลงนะครับ แล้วทีนี้คลิปนี้เราจะมาทำอะไรกันก็คลิปนี้จะบอกว่าเรานะครับจะมาทำการเปลี่ยนกระถาง เจ้าไวท์ลาวา ลงกระถางใหญ่ ได้แล้วนะครับ เพราะว่า จากที่เคยบอกไว้หลาย ๆ คลิปว่าถ้าเราผสมวัสดุปลูกใหม่นะครับ แล้ว เราไม่มั่นใจวัสดุปลูกเราว่าต้นไม้เราเนี่ยจะคุ้นชินไหมนะครับแล้วก็มันจะมีเอฟเฟกต์เกี่ยวกับต้นไม้ไหมนะฮะเพราะว่าหนึ่งเลยวัสดุใหม่เนี่ยถ้าปุ๋ยมันเยอะเกินไป ต้นไม้กินปุ๋ยเยอะเกินไปเนี่ยมันก็จะส่งผลกระทบนะครับ ไปถึงทำให้รากเน่าได้ แล้วก็ รากเน่าหัวเน่านะครับได้ฉะนั้นลำต้นก็อาจจะเน่าได้ มันก็จะส่งผลถึงให้ต้นไม้เราเนี่ยอาจจะตายไปเลยก็ได้นะครับ วิธีการทำแบบนี้ก็คือเป็นการเช็คต้นไม้ ซึ่งผมก็จะบอกไปหลายคลิปแล้วเนาะ ถ้ามีเพื่อนๆท่านไหนผ่านมาหรือหลงทางผ่านมาในคลิปนี้นะฮะ ก็จะบอกไว้อีกรอบหนึ่งว่าวิธีง่ายๆในการเช็ควัสดุปลูกของเราว่าเราผสมแล้วมันโอเคกับต้นไม้เราไหมก็ให้เอากระถางนั้นมาวางไว้ตรงนี้นะครับ แล้วก็ดูอัตราการเจริญเติบโตของเขาว่าเป็นยังไงนะ ก็ประมาณนี้สำหรับต้นนี้ผมคิดว่าโอเคแล้วมันผ่านแล้ว น่าจะไม่แน่ใจว่าถึง 20 วันหรือยังสำหรับที่ผมเอา กระถางมาไว้แบบนี้นะ ก็ไม่ชัวร์ด้วยครับ จำอะไรไม่ค่อยได้แล้วเดี๋ยวนี้ครับหลงหลงลืมลืม อ่ะเดี๋ยวจะลองยกดูว่า มันจะเป็นยังไงนะครับ มีปุกปักปุกปักเลยหรือเปล่าถ้ารากดีก็อาจจะมีเสียงขาดปุกปักปุกปักปุกปัก จะบอกว่าดูดีดูไว้ลาวาผมดิ แม่งมันเหมือนด่างอะ สีไม่เนียนเว้ยดูดิ ไม่เห็นไหม อนาคตอาจจะเป็นไว้ลาวาด่างก็ได้นะ ดูดิ หรือว่ามันขาดสารอาหารก็ไม่รู้ <laughs> อ่ะโอเคมาเดี๋ยว ลองยก ดู เอ้ย1 2 3 ง่ายจังเลยไม่มีเสียงปุกปักปุกปักด้วยอ่ะ ไม่มีอะไรเลยเพื่อนๆ มีตัวลายขาวลายเพี้ยลายดิน ดู เพี้ยลายดินดกแดกดกแดก เอ้า ถ้ามันมีก็แปลกแหละ <laughs> มันไม่ <laughs> เอ้ามันเป็นกระถางตันเปล่าวะ มาดูกันเนี้ย
ไม่รู้
อ๋อมีรูโอเคแต่รูโดนโฟมอุดไว้ ตรงนี้ไงเส้นรากโอเคมีรากโผล่มายิงหนึ่ง นี่ผมคาดการผิดนะเนี่ย เพราะอะไรรู้ไหม ถ้ารูมันเยอะกว่านี้รากอะมันจะสัมผัสได้ กระถางใหม่ได้เยอะกว่านี้งั้นแสดงว่า อันเนี้ยมันมีชิมแค่นิดเดียวอยู่แล้ว มันอาจจะส่งผลได้ว่า มันจะโอเคไหม หรือมันไม่โอเค อ่ะ สงสารกล้อง ภาพมันชัดหรือเปล่าภาพมันมืด เอาไงดีวะเนี่ย มาขนาดนี้แล้วอะแต่แม่งโคตรหนักเลยอะอุ้ยนะผมคงต้องไอ้นี่แล้วล่ะ ผมจะเอาไงกับมันดีวะเนี่ยผมวางไว้ตรงนี้ก่อน
ระวังโดนลาก
ส่วนผสม เดี๋ยวบอกก่อนนะส่วนผสมเผื่อเพื่อนๆท่านไหนไม่เคยดูคลิปผมแล้วก็ผ่านมาอย่างที่บอกไปนั่นแหละ ผมจะมีดินใบก้ามปูนะครับ เมนหลักเลยครับ กระถางเนี้ยก็คือ3ส่วน แล้วก็ดินหมักแม่ผม1ส่วน เม็ดโฟม1ส่วน ไม่ให้เม็ดโฟมหรอกเป็นโฟมใหญ่ที่ผมไปเก็บมาจากถังขยะนั่นแหละแล้วก็ เอามานั่งแกะแกะแกะให้มันเล็กๆหนึ่งเพื่อให้ดินมันฟูฟู นะครับ เนี่ยเม็ดโฟมมันก็จะอยู่ชั้นดินอย่างเงี้ย นะถ้าดินมันเยอะ มันก็จะกดทับใช่ไหมตัวดินมันก็จะแน่นแล้วก็มะพร้าวสับครึ่งส่วน นะ ดินใบก้ามปู3ส่วนละดินใบก้ามปูประมาณ3ส่วนใส่เยอะ จริงๆใส่แค่2ส่วนก็ได้จะบอกเลยแล้วก็เพื่อนๆไปซื้อดินไอเนี่ย ดินถุงที่เป็นเหมือนดินเผานะ ดินเผาสักส่วนหนึ่งแล้วก็ถ้าใครหาดินที่มันเป็นดินเลยอ่ะที่เขาผสมใบก้ามปูอีกส่วนหนึ่งแล้วก็มะพร้าวสับครึ่งส่วน นะแล้วก็ ปุ๋ยคอกสัก ถ้าต้นใหญ่แล้วก็สักส่วนหนึ่งแต่ถ้าต้นเล็กก็สักครึ่งส่วนก่อน นะครับแล้วก็ออสโมโคสโรยนิดๆแล้วก็สตาร์เกิลจีนะครับโรยเพื่อกันพวกแมลงแต่ถามว่ากันได้ไหมก็ยังเห็นมีดวิ่งปุ๊กแป๊กปุ๊กแป๊กอยู่ใต้กระถางผมเลยเนี่ย อันนี้ถ้าผมต้อง มันต้องบีบได้ไหมเนี่ย ต้องบีบให้มันหลวมก่อนอะ เดี๋ยวผมจะใช้วิธีผมนะ ที่ผมเคยใช้
Bye bye.
มันไม่ใช่กระถางกลมเนาะ มันเลยยาก นิดนึงแล้วแน่นด้วยต้องใส่รากเยอะเดี๋ยวแป๊บนึง จะโดนรากไหมเนี่ย อุ้ย เพื่อนๆว่ารอบนี้ผมจะรอดไหม ผมว่าทำไมดินผมมันแน่นจังวะรอบนี้ ดินแตกด้วยอ่ะ เฮ้ย เนื่องจากไอ้วัสดุ ดินอันนี้แหละ ที่มันชะงักอ่ะ วิโดนลาก ดังกึกเลย วิลากขาดบานอะ ตาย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  ตายตายตายชะงักแน่ๆไงดีวะถนัดไหมเนี่ยคน ให้ทายล่วงหน้าไว้เลย ต้นเนี้ย จะโตต่อหรือว่าชะงักไปอีกเดือนหนึ่ง <laughs> เวรกรรมพระเจ้าช่วยกล้วยทอด รากสวยอยู่ โธ่ระดับฝีมือเราแล้วเห็นไหม เนาะระดับฝีมือเราแล้ว ไม่น่ามีปัญหากับเรา ดินเก่าเขา เจ้าช่วย บอกเลยว่ารอบนี้ ไม่ค่อยพึงพอใจสักเท่าไหร่ เหมือนดินมันแน่นเกินไปผมใส่ดินอะไรไปวะเนี่ย เนื้อดินมันเยอะมากเลยอันนี้อ๋อนี่ดินเก่าเขา เพราะตอนเปลี่ยนก็คือผมไม่ได้เปลี่ยนไม่ได้เปลี่ยนวัสดุปลูกไงในดินมันเยอะ นี่ไงต้นเล็ก ผมไม่แน่ใจว่าผมถ่ายคลิปไว้หรือเปล่า แต่ก็ เนื้อดินเยอะ น่าจะดินเก่าเขาแหละ เอ้าไอ้เหี้ยปุ๋ย EM ไม่มีดิน EM ไม่มี อ่ะ ก็ มาต่อกันเลยครับเพื่อนๆดินไม่มีครับ หลังจากที่ทำกลัวรากแห้งก็เลยเอา ดิน กบๆไว้ มันมีแต่ดินที่มันเป็นเนื้อดินไงที่ไปพึ่งไปได้มา นี่ที่ผม มาหาผมจะใช้ตัวนี้ หรือว่ามันร้อนๆในเนี่ยเขาตากแดดถุงนี้ จะเป็นมูลไส้เดือน สูตร EM ไอ้มูลค้างคาวมูลค้างคาวสูตร DM ตัวนี้มันจะมีแกบเยอะครับพวกแกบ เผาดินเผาอะมันจะไม่เป็นเนื้อดิน เนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้ครับ แต่ถุงนี้ร้อน ร้านเขาหันหน้าใส่แดดไง แต่ไม่น่ามีปัญหาหรอกมั้งแต่มันอุ่นๆร้อนๆอ่ะ ผมต้องพรมน้ำก่อน ต้องพรมน้ำก่อน ดินมันร้อนแล้วก็รากมันโผล่ด้วย โอ้ยร้อนจริงด้วย ระหว่างนี้ให้เดาเล่นๆกันเลยครับว่า ต้นผมจะชะงักไหมเนี่ย รากกระจุยกระจาย ก็ใส่ไป มานี้นะ อันนี้จะใส่ปิดหน้าดินเฉยๆนะเพื่อนๆ ถ้าใครถามว่า ไม่ต้องผสมนู่นนี่นั่นอะไรเหรอไม่ต้องผสมแล้วครับเพราะว่าอะไร เพราะว่าด้านล่างเรามีดินที่มันผสมอยู่แล้วครับ อันนี้คือที่ผมต้องการใช้ดินตรงนี้เพราะว่าหนึ่งมันเป็นดินเบาไม่อยากให้มันกด ทับ รากที่เราเลือกออกมาแล้วก็มันกระจุยกระจายแล้วก็ มันมีดินหนักเยอะอยู่แล้ว น่าจะเป็นจากดินกระถางเก่านะ ประมาณนั้นอันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยครับเพื่อนๆเราก็ รดน้ำ มืดเลยไม่รู้ภาพมันชัดหรือเปล่าต้องเสียเวลา ขับรถไปซื้อดินมา โอเคก็ เรียบร้อยแล้วครับสำหรับการ ย้ายกระถางนะคลิปนี้เนื้อหาใจความก็ ไม่มีอะไรมากก็คือถ้าเราต้องการย้ายนะครับเราก็ ไม่ให้ตัวรากเขา กระทบกระเทือน นะครับไปมากกว่านี้ก็ ควรจะเอากระถางนะฮะคือมาวางไว้ที่ ตัวกระถางวัสดุปลูกก่อนแล้วก็ เพื่อให้รากเขาเนี่ยทะลุกระถางแล้วก็ จะได้สัมผัสกับตัววัสดุที่เราผสมปลูกใหม่ว่ามันโอเคไหมนะก็จะประมาณนี้จะช่วยเราได้เยอะครับผมแต่รื้อแบบผมเมื่อกี้นี่คือ ก็ไม่ถูกต้องเท่าไหร่เพราะว่ากระถางมันแข็งครับกระถางบัวมันเป็นเหมือนกระถาง บัวถ้าเป็นกระถางปกตินะผมก็จะเอียงแล้วก็นวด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 ปุ๊บมันก็จะหลุดเลยแต่อันนี้แบบ มันแข็งไงมันขยับไม่ได้ เสียเลย ก็ไม่รู้ว่าจะช็อกหรือเปล่านะครับ ก็มาตามลุ้นกันว่า ต้นนี้จะเป็นยังไงเนาะโอเคสำหรับคลิปนี้หวังว่าจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับเพื่อนๆนะครับส่วนผมไก่บ้านสวน Wasanadee ขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมคลิปนี้ไปแล้วสวัสดีครับ
แล้วก็จะบอกว่าถ้าใครมีปัญหาติดขัดอะไรตรงไหนนะครับ ก็คือผมจะทิ้งนะครับ Facebook ส่วนตัวไว้ให้อาจจะตอบช้าหน่อย แต่ว่ารับรองเดี๋ยวจะพยายามมาตอบให้ทุกคอมเมนต์นะครับ เพราะว่าส่วนตัวแล้วก็มีภารกิจประจำวันจะต้องทำด้วยเนาะส่วนคอมเมนต์ใน YouTube อาจจะตอบช้าหน่อยก็เช่นกันนะครับ เพราะว่าต้องทำภารกิจแล้วก็เวลาค่อนข้างน้อยหน่อย ก็จะพยายามตอบให้ทุกคำถามนั้นท่าน แล้วใครที่ จะถามผ่าน Facebook นะครับรบกวนนะครับแอดข้อความเข้ามาก่อนว่าติดตามมาจาก YouTube แล้วเขียนปัญหาของเพื่อนๆทิ้งไว้เลยว่าเกิดปัญหาอะไรติดขัดอะไรแล้วผมจะมาตอบให้นะครับเพื่อนๆ